ครับวันนี้วันที่9เนาะกับวันที่9เมษากับ10วันที่รักษานะครับวันนี้วันที่10ก็ตรวจยังมีเชื้ออยู่นะ ก็ไม่เป็นไรก็พยาบาลคุณพี่เขาแนะนำแล้วว่าไม่แพร่เชื้อให้ใครเด็ดขาดนะครับฟังผมนะไม่แพร่เชื้อให้ใครได้เด็ดขาดนะครับเชื้อผมอาจจะแรงมากเพราะว่าตรวจให้แม่ในวันที่แม่พีคที่สุด ผมก็รับเชื้อมาเต็มๆ แต่ร่างกายผมดีหน่อยแม่ง อาการ น้อยมาก นะครับเป็นท้องปั่นป่วนวันเดียว ไม่มีไข้เลยแม้แต่วันเดียวนะครับไม่มีไข้เลยแม้แต่วันเดียว นะครับไข้ไม่มี นะครับออกกำลังกายได้ทุกวันตั้งแต่วันที่สัมผัสเชื้อจนวันนี้ก็ยังออกกำลังกายทุกวัน กล้ามเนื้อก็ยังโอเคอยู่นะครับในทุกๆวันในการออกกำลังกายเล่นเวท แอโรบิกทุกเช้าเนี่ยนะครับได้อยู่ นะครับ ก็จะบอกว่าคนที่มองว่าเป็นเชื้อไข้หวัดธรรมดาหรืออะไรก็ตามหรือว่าเป็นแล้วก็หายอะไรเงี้ย อยากให้คุณคิดดีๆนะครับ บางคนเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับบางคนเขาไข้หลายวัน กว่าจะเจออาการ นะครับ แต่พูดผมวันนี้ผมกล้าพูดว่า ผมไม่เป็นอะไรเพราะว่า ผมไม่มีไข้นะผมโชคดีไปแต่อาการอื่นๆเหมือนกันหมดนั่นแหละมีน้ำมูกมีเจ็บคอบ้างมันก็เป็นเรื่องปกติของตัวโรคตัวนี้มันก็เหมือนจะเป็นหวัดแต่ผมไม่อยากให้มองว่ามันเหมือนโรคหวัดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คนเราร่างกายมนุษย์มันไม่เท่ากัน ถ้ามองในอีกแง่นะถ้าผมไปตรวจหาเชื้อแล้วไปดูว่าเชื้อมันมีกี่ตัวของ RT-PCR เนี่ย ผมว่าเยอะมาก แล้วถ้ามันเกิดกับคนอื่นล่ะเชื้อเยอะๆอย่างเงี้ยไปเข้าคนอื่นล่ะ คนที่เขามีโรคประจำตัวเยอะกว่าผมจะเป็นยังไงเข้านะครับอันนี้น่าคิด นะขนาดผมเนี่ย มีร่างกายที่อักเสบอยู่ข้างในอยู่แล้วเนี่ย เพิ่มความอักเสบเข้าไปกับเชื้อโควิดอีกมันก็อาจจะอยู่นานขึ้นนะครับถ้าดูจากประวัติผมเนี่ย31ก็รับเชื้อมายังไม่เยอะมาก นะครับจนวันที่10ก็ขีดจางแล้วนะครับอันนี้ เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับกับคำที่ว่าไข้หวัดธรรมดาหรือ ไม่นานก็หายเนี่ยเปลี่ยนใหม่เถอะนะอย่าพูดเลย นะครับแล้วก็ไอ้คนที่พูดว่า ไอ้อยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวให้มึงเป็นก่อน มึงจะพูดคำนี้ไม่ออกหรือมึงอาจจะพูดออกก็ได้ถ้าร่างกายมึงดี โอเค